สื่อเขมรรายงานบอกเรียบร้อยผับสตรีทเต็มไปด้วยผู้หญิงขอทานและเด็กที่มาหาเงินล่าสุดวิดีโอบนโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้ประชาชนรู้สึกโกรธมากหลังเห็นภาพผู้หญิงอุ้มลูกสามคนขอทานทั้งคืนซึ่งในวิดีโอก็ยืนยันว่าเป็นพื้นที่ผับสตรีทในเมืองเสียมราฐเป็นสถานที่ที่ชาวต่างชาติหลายคนมาเยี่ยมชมนี่คือสิ่งที่ผู้ใช้โซเชียลมีเดียบอกว่าเป็นอาชีพขอทานและเจ้าหน้าที่ในจังหวัดเสียมราฐควรพิจารณาคดีในเรื่องนี้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความโกลาหลโดยเฉพาะในเรื่องของภาพลักษณ์ของเมืองเสียมราฐครับก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของเราในวันนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สื่อของกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus ได้รายงานเรื่องราวของผับสตรีทในเมืองเสียมราฐโดยบอกว่ามีผู้ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อัพคลิปวิดีโอมีแม่อุ้มลูกพากันไปขอทานที่ผับสตรีทในเมืองเสียมราฐนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในยามค่ำคืนของเมืองเสียมราฐครับมีชาวต่างชาติไปเที่ยวกันเป็นจำนวนมากโดยในคลิปเนี่ยก็มีภาพของแม่ที่อุ้มลูกนะครับแล้วก็มีเด็กๆที่เดินขอทานอยู่บริเวณสี่แยกมีแม่ลูกสามคู่นะครับอุ้มลูกอยู่ตรงบริเวณนั้นแล้วก็ยังมีขอทานนะครับบางคนที่มีลูกถึงสามคนอยู่ในจุดนั้นด้วยนะครับโดยในคลิปเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวที่เดินถ่ายวิดีโอ vlog อยู่ด้วยนะครับเป็นชาวตะวันตกอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผู้ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กท่านนี้รู้สึกเป็นกังวลนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องนี้มันบ่งบอกได้ถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับในเรื่องของสังคมของกัมพูชาอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ก็ได้หลังจากที่สื่ออย่าง เค บี เอ็น News ได้รายงานเรื่องนี้เอาไว้นะครับก็ทำให้มีชาวกัมพูชาและชาวไทยไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับโดยท่านแรกเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทางจังหวัดเสียมราฐควรดำเนินการในเรื่องนี้โดยทันทีเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของประเทศและไม่เป็นที่ดูถูกดูแคลนของประเทศเพื่อนบ้านหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าน่าเสียดายจริงๆอย่างไรความจริงก็ยังคงเป็นความจริงอยู่แล้วรัฐจะจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่างไรหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเพื่อนบ้านเขาไม่ดูถูกหรอกถ้าพวกคุณไม่เริ่มก่อนหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับชาวไทยท่านนี้นะครับโดยเขาบอกว่าพวกเขาไม่พูดเรื่องประเทศของคุณกันมานานแล้วไม่รู้ว่าอายหรือไม่พอใจนะฮะท่านต่อไปเป็นชาวไทยนะครับซึ่งเข้ามาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่าขอทานจำนวนมากจากกัมพูชาในประเทศไทยมันเลวร้ายมากได้โปรดนำพวกเขากลับไปยังประเทศของคุณ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าปีที่แล้วผมไปเที่ยวมาดีมากไม่มีขอทานน่าจะเป็นที่ผับสตรีทที่เดียวใครไปเที่ยวก็จะรู้ได้ตำรวจน่าจะจับได้คนพวกนี้ไม่อายคนในชาติบ้างเหรอคุณพาลูกไปหาเงินแบบนี้ยากที่จะเข้าใจเมืองไทยก็มีเยอะขอเถิดนะจังหวัดนี้อย่าให้มีเลยคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าโอ้ original คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าก็แบบนี้แหละคนไทยถึงมองเราว่าไม่ดีหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าที่เมืองไทยก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ต้องมีบัตรขอทานที่ถูกต้องเอาบ้านเราไม่มีกฎหมายนี้นะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าที่เมืองไทยก็มีเหมือนกันแหละแต่คนไทยชอบบอกว่าขอทานในไทยอ่ะเป็นเขมรทุกคนชาวกัมพูชาเขาน่าจะไม่เข้าใจกฎหมายบ้านเรานะครับว่าประเทศไทยนั้นมีกฎหมายไม่ให้มีขอทานนะครับอันนี้แอดต้องบอกว่าต้องแยกกันกับเรื่องของวณิพกนะครับคนที่เขาไปแสดงความสามารถตัวเองไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือการแสดงหรือการโชว์งานฝีมือต่างๆแล้วก็มีผู้ใจบุญให้เงินเป็นการตอบแทนกับการแสดงของเขาแบบนี้ไม่เรียกว่าขอทานนะครับเราเรียกว่าวณิพกคนที่เป็นขอทานก็อย่างที่เห็นในภาพชาวกัมพูชามานั่งขอเงินเฉยๆหรือเดินไปขอเงินคนตามร้านอาหารต่างๆแบบนี้เรียกขอทานนะครับซึ่งผิดกฎหมายในประเทศไทยเรานะครับคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเรื่องนี้ตำรวจไม่สามารถทำให้มันจบได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าได้โปรดเถอะเจ้าหน้าที่พวกคุณอยู่ที่ไหนกันหมดคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันรู้สึกเบื่อกับเรื่องนี้เต็มทนคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าควรดำเนินการต่อต้านเรื่องนี้อย่างจริงจังที่นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเป็นหน้าตาของประเทศควรเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปล่อยให้กลุ่มเด็กๆเดินขอทานในประเทศทำให้ประเทศเพื่อนบ้านนำเอาเรื่องนี้ไปวิจารณ์หลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยเขาบอกว่าเขารู้จักประเทศเขมรกันหมดแล้วละเรื่องนี้นะซึ่งแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่ชาวกัมพูชาจะยอมรับความจริงว่าประเทศของตนเองนั้นมีขอทานมากที่สุดและแพร่กระจายไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับชาวไทยท่านนี้นะครับโดยบอกว่าฉันรู้ว่าคุณคือคนไทยที่ต้องการให้กัมพูชาล้มเหลวอยู่เสมอทำไมคุณไม่ทำตัวเองให้อยู่ในความสงบสุขบ้างล่ะแล้วก็เห็นอกเห็นใจเพื่อนบ้านของคุณบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชาที่เข้ามาตอบกลับชาวกัมพูชาท่านแรกนะครับโดยเขาบอกว่านี่แหละคือความจริงอยากรู้ว่ารัฐบาลจะจัดการมันอย่างไร คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวไทยท่านนี้เข้ามาตอบกลับชาวกัมพูชาที่บอกว่าต่างชาติจะเอาเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับโดยเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเซฟไปแล้วละเมนคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสมแล้วที่เป็นประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดในอาเซียนคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมถึงต้องแสดงภาพที่ไม่เหมาะสมของประเทศของเราเข้ามาต่อว่าทาง เค บี เอ็น นะครับว่าทำไมต้องเอาภาพนี้มาแพร่กระจายด้วยนะฮะก็มีชาวกัมพูชานะครับซึ่งท่านนี้น่าจะอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะฮะเข้ามาตอบกลับชาวกัมพูชาท่านนี้โดยบอกว่าที่ต้องเผยแพร่เพราะมันเป็นเรื่องจริงไงหลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์เขาก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าด้วยการฉีกหน้าของประเทศตัวเองว่าทำผิดอยู่เสมออย่างนั้นเหรอหลังจากนั้นชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนี่ครับเขาก็มาตอบกลับโดยบอกว่าคุณค่าของคนเรานั้นไม่เท่ากันพื้นฐานของคนเราไม่เท่ากันพวกเขามีหน้าที่กระจายข่าวเพื่อเปลี่ยนแปลงให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านที่เข้ามาตอบกลับชาวกัมพูชาท่านนี้โดยบอกว่าถ้าไม่ให้เขากระจายข่าวแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าหน้าที่ทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องปัญหาหลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของเมนต์เขาก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ว่าคุณรู้พวกเขาก็รู้และมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากคนประเทศเราต้องการการสร้างอาชีพจากสถานที่เหล่านี้แม้พวกเขาจะไม่มีทักษะมากนักแต่พวกเขาก็น่าจะหางานได้หลังจากนั้นชาวกัมพูชาที่มาตอบกลับคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าถ้าเพิกเฉยกับข่าวแบบนี้ประชาชนทั่วประเทศก็จะไม่รับรู้แม้แต่หน่วยงานที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็จะเพิกเฉยคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเขาบอกว่ามันจบแล้วเขมรคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชาเนี่ยเขาน่าจะมาเหน็บแนมรัฐบาลประเทศเขานะครับโดยบอกว่าขอบคุณความสงบสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเจ้าหน้าที่จังหวัดเสียมราฐควรดำเนินการเรื่องนี้โดยเร็วคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านที่มาแสดงความคิดเห็นโดยเขาบอกว่าเพิ่งจะสร้างสถานที่นี้ได้ไม่นานก็มีขอทานมาอีกณที่แห่งนี้ถึงแม้จะหรูหราศิวิไลเป็นที่แห่งความสนุกสนานที่เอาไว้อวดชาวต่างชาติต่างๆมันไม่ควรจะมีขอทานมันควรจะมั่นคงกว่านี้คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าหน่วยงานของรัฐโปรดดำเนินการในทันทีคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับโดยบอกว่าแม่เป็นของขึ้นหน้าขึ้นตาของจังหวัดมากๆคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเจอกับตัวพูดไม่ออกเลยละสิเขมรคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับที่มาเหน็บแนมรัฐบาลประเทศเขาอีกครั้งหนึ่งโดยบอกว่าหรือว่าประเทศเราจะเจริญเติบโตเร็วมากเกินไป หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าคนพวกนี้ไม่ได้มาจากต่างจังหวัดหรอกแต่เป็นคนที่มีจิตใจที่ไม่ละอายแก่ใจคุณกล่าวโทษประเทศของคุณคุณอยู่ในประเทศนี้แล้วทำไมพวกเขาไม่รู้จักหางานพวกเขาคิดแต่จะหาเงินเอาง่ายๆทำไมไม่ไปหางานล้างจานหรืองานคนงานก่อสร้างงานทำไร่พวกนั้นน่ะเขาหาคนทำงานอยู่ได้โปรดอย่าโทษประเทศคุณก็อาศัยอยู่ในประเทศทำไมไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาบ้างล่ะหลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าคุณกล้าพูดไหมล่ะว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ร่ำรวยมากและจะไม่มีคนที่ทำงานเป็นขอทานอีกต่อไปหลังจากนั้นชาวกัมพูชาที่มาบอกว่าให้ยื่นมือไปช่วยก็หายไปเลยนะครับอันนี้กัมพูชาเถียงกันเองนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านเขามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจปัญหาเหล่านี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่พวกนี้ไม่ควรทำงานในเขตของเสียมราฐอีกต่อไปคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าคอยดูนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาบอกว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายและจะไม่มีอีกต่อไปคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามาขอทานที่ไทยก็เยอะนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าระวังตัวด้วยนะเดี๋ยวทัวร์ลงคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่าประเทศไทยของเราจับกุมอย่างหนักพวกที่แอบอพยพเข้ามาจากกัมพูชาอันนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาอย่างช้านานในประเทศไทยกัมพูชาพาเด็กเล็กเด็กอ่อนทำให้เด็กหลับอยู่ตลอดเวลาเด็กๆบางคนถูกพรากไปจากพ่อแม่ของพวกเขาโดยการเช่าซึ่งมันแย่มากเด็กโดนใช้ยานอนหลับทำให้หลับอยู่ตลอดเวลาเด็กบางคนก็ถูกทิ้งเอาไว้ในประเทศไทยพวกคุณควรจะตระหนักในเรื่องปัญหาเหล่านี้และพวกคุณควรจะมีความละอายซึ่งพวกคุณก็รับรู้ได้ด้วยตัวเองเราบอกพวกคุณแต่พวกคุณกลับมองว่าพวกเราแย่แต่พวกคุณไม่คิดว่าพวกคุณน่ะแย่แค่ไหนคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยอีกหนึ่งท่านนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่ามีแต่ขอทานเขมรเยอะจริงๆเข้ามาหากินในประเทศไทยน่าจะเป็นแสนคนน่าอับอายแทนประเทศของคุณจริงๆฮุนเซนกินอิ่มนอนอุ่นแต่ประชาชนกลับอดอยากปากแห้งคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นของชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าน่าอายจริงๆเห็นเด็กเขมรแบบนี้ประเทศเพื่อนบ้านยิ่งบอกว่าเขมรของเรามีแต่ขอทานน่าละอายใจ คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในกัมพูชาภายใต้พระบิดาแห่งสันติภาพและจะมีคนยากจนคนที่เกิดมาภายใต้อำนาจวีรบุรุษผู้ทำลายชาติและบังคับให้เราหยุดและไม่ให้เราพูดอีกต่อไป อันนี้น่าจะมาเหน็บแนมฮุนเซนนะครับคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเขาบอกว่าทำแบบนี้เดี๋ยวประเทศไทยก็เอาออกไปว่าต่างๆนานาอีกคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าไทยพูดถูกพวกเขามองดูเขมรไม่ผิดคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าคนที่ได้หน้าคือสมเด็จไม่คุยโม้แล้วทำไมถ้าพวกเขามีทางเลือกอื่นพวกเขาจะไปขอทานไหมเชื่อเถอะว่าพวกเขาเองก็รู้สึกอายในใจเช่นกันน้อยคนนักที่จะไปทำแบบนี้เพราะขี้เกียจและไม่อยากทำงานอีกต่อไปคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่าทำไมตำรวจปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าทำไมไม่อายประเทศไทยเขาว่าประเทศเราจนในประเทศเขาไม่มีเรื่องแบบนี้มันดูแย่มากคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่ามือขาก็ยังมีทำไมไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเจ้าหน้าที่ควรดูแลคนเหล่านี้ให้ดำเนินในทางที่ถูกคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องลงมาดูเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยเห็นแล้วรู้สึกแย่มือขายังมีทุกอย่างทำงานรับจ้างให้คนอื่นหรือทำในร้านอาหารก็ได้อย่าเอาความสงสารของคนอื่นมาหาเงินแบบนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะความขี้เกียจและมันทำให้ประเทศขายหน้าคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านเขาบอกว่ามันยังมีอีกเยอะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้บอกว่ามีข่าวบูลลี่กัมพูชาทีไรเพจนี้รีบเอามาลงทุกทีข่าวดีๆมีสาระไม่เอามาลงบ้างเชื่อเถอะไม่นานเดี๋ยวประเทศเพื่อนบ้านก็จะเอาไปโพสต์อวดคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าผมแจ้งตำรวจให้ไปดูด้วยแต่เหมือนตำรวจไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงยังมีเด็กอีกสิบกว่าคนที่ขอทานอยู่แถวผับสตรีทแล้วก็มีสองคนที่เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ขอทานในผับสตรีททุกคืนเห็นเด็กคนอื่นขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ยอมจะหลบบอกให้หลีกก็ไม่ยอมฟังได้โปรดเถิดเจ้าหน้าที่ถ้ามีเวลาช่วยดูแลขออย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเลยอับอายแขกชาวต่างชาติมันกระทบกระเทือนใจชาวต่างชาติมากมาเดินเล่นพาลูกมาเที่ยวกลับต้องพาลูกมาเศร้าแถมยังมีบางคนขอร้องให้ชาวต่างชาติรับเด็กไว้เป็นลูกอีกด้วยมีชาวกัมพูชาและชาวไทยไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแอดขออนุญาตเลือกความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับซึ่งท่านนี้เป็นชาวไทยเขาบอกว่าอีกหน่อยขอทานก็จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเพราะไทยกำลังไล่จับและส่งขอทานเหล่านี้ไปยังประเทศของคุณเพราะที่นั่นเป็นดินแดนต้นกำเนิดของขอทานครับก็ยังคงเป็นประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำในกัมพูชาที่มีอยู่มากนะครับก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้อย่างที่แอดได้กล่าวไปช่วงต้นบอกว่ามันมองได้สองประเด็นครับประเด็นแรกเป็นเรื่องของความยากจนจริงๆคนที่มีลูกเล็กๆก็ไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้ไม่มีใครดูแลลูกให้ก็ต้องกระเตงลูกไปขอทานไปขอเขากิน อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของแก๊งค้ามนุษย์อย่างที่มีชาวไทยท่านหนึ่งได้คอมเมนต์เอาไว้เด็กชาวกัมพูชาที่มาขอทานตามตลาดนัดในกรุงเทพมหานครหรือบนสะพานลอยจะสังเกตเห็นได้ว่าเด็กเหล่านี้จะหลับอยู่ตลอดเวลาเลยก็มีหลายคนสงสัยว่าน่าจะโดนวางยานะครับคุณผู้ชมเลยครับมีความรู้สึกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและหัวข้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปจากเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยท่านที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปในช่องของเราต้องขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับวันนี้คงจะต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ